สบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบ,บายดีตอนแลงกำลังสิกินข้าวแลงพี่น้องเออมาเขากินสบายดีพี่น้องกิน,บบนขน้าวท้งส่วนเด้อผัดปลาดุกมามาพี่น้องมากินกับข,อขอ้าวหวงพี่น้องเลยนี่โยแคม

น,นุ่มยันยันกันมาโอ้ย <c oughs> โอดีนน่้ยเนะ <c oughs> อย้ยเอ้ยเฮ้ยเฮเฮยเฮเดีย, <c oughs> ยเฮนะ้ย้ยเฮยฮ้ย้ย้ยเยย้ เกาะหมาแล้วมันโซเมันเป็นนกโซกมันโซมันเป็นมากินยังงั้นอย่างนึงเลยเอาข้าห่อเอายาเก็บฝนกินเมาจ่ากเอากระหอนผัดกระหอนพี่น้องเอาอยาเก็บฝนกินมันลูกเขากันดีนี่ไม่อยากปวดหอมจิ้นเลยนี่ไม่บอก

ตาดฮะจ่กทามตตายเลยไงหอยหอยหอยยังไงหอยแขงห้ข้าง้ข้าง้าง้อข้างา้้้ข้ข้าปั่นนอ้งข้า่ก้า้ทำข้าันนงก็ห้อยนึงหอยแข้งหอยข้างกับข้าปั่นนะ่ได้ยข้า้านุนอยไสน่อย ชุขึ้นเสียงกินะข้างกินเอ้ยเอ้ยอมีข้าก็มีความสุบพีน้อข้ากมมุกินช้างชูบาข้างกินหอยข้าง้มันเลยข้างน้ำห้อยน่าอร่อยนำมาได้เอ้อเอ้นั่งแหลมา่จังไร

กินกินพักีนี่น้าวกรยาวะอ๋อตมันกี่ตอกยากระยาเนี่ยไตเงีจันีมนาใจติ้งกีบก็ตอนน่าใจเยไงไปที่แหลเลยส้อบเลยไปเาเลี้ยงมากบี็นปนนี้มงอ่ะ หาที่นี tamam. ่คือว่าเคียคือห้ากระปูนนั่เคียห้าตอนอีนี้กิตตอนมือบืแขงเนะมันจะตอนมนจมขาวมทั่วมันม่อมแขงมืมีแขงตากเขาแมนไงฮัลเราจะตัขาในห้าแต่ตอนป้าเอาน่นมาแเ็ดหมูหวาแล้ก็ให้พเราเอาเขาไอืเมาแรกเนี้ยวมูหวเอาบอ่ะอืมอมอ่ะอะออ

แสบด้วยตอบตดขึ้นเลยใช่เขาด่นอ่ะทีเดียวตีตอกตอกกระหงก้วมเจือบต่างเ้าเน้อปลากระหงก้วมกรมเบ้องตากตอบดิเทากับขยิบข้าว ัจะหอนมาตสองงานะัตักใส่ตักใส่เลยนะเอาตือไป็งลูกสีกินอยะไรเนี่เต็มจานโหโอ้กหตงหอนอยแ่งหงาย้เอามาอีกตักใส่อ้กินอเยอะๆอัดใส่ยิ่งตัาเข่าฮทมยอโอ้ยคุณนายนี่ให้หมือหมอนคุายิกอเยอ มันเลือดจ้าเลยแต่ว่าจะพกคำว่าเอาหมอหนึ่งไม่ใส่นี่ใส่มืดเหมัอนจะอยู่ก็เมื่เขาแบต่อเพี่เขาเนาะตดนกูถึงละแหละต้นจะปีนมากูด้วอเชีเอาขึ้นแน่จะต้นมาขึ้นเจ้าวัทชีเจ้าอัน

เชื่อแฟนอีแมเขาพลังทำครมันขจมีมันมีพอดีเจ็บจริงจงโตน้องหมูไงจังหวจงเข้าเล่นเอะเหรอจเชือพี่ก้นไม่จ้ามอง่บาป่าไนอนลองมานอนนอยากดุนะถกงกับขายไปเร้จบพีนเขา

เมดียวให่เยใสปากให้กินนี่ๆนะครับเปยังไปดีพลังไปการข้าวข้อวันฮะมึงกินบดเบ่งยน่าแจะไม่ได้คิดบ่อาบลงมามเปลี่ยนเครื่องกันสั่งข้าวข้อมาเอามาเอาเลแดงึงจะในกี่ข้้ก็ดนน้อเลย วันนี้ทุกคนก็กินข้าวอิ่มมาแล้วพี่น้องสำหรับใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครกดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์มันเจ้อสามอุบัติกาบ์บาวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพบกับบ่าวผู้ไทยเก่าหนอสำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ไทยของเก่าเข้ามาสบายดี